สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ ได้มาแล้วนะครับกับหูฟัง Headphone รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Bose นะครับกับ QuietComfort 45 หรือ Bose QC 45 ตัวนี้นี่เองครับ โดยรุ่นนี้นะครับเป็นหูฟัง Headphone รุ่นรองท็อปนะจากตระกูล Wireless Headphone ของทาง Bose นั่นเอง ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดนะมาจากรุ่นยอดฮิตก่อนหน้านี้อย่าง Bose QuietComfort 35 นะครับ โดยในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นหูฟังที่มาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนภายนอก Noise Cancelling และมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Aware Mode ที่จะเป็นการรับเสียงภายนอกนะครับเข้ามาให้ในหูฟัง ให้เราได้ยินไปพร้อมๆกับการฟังเพลงได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ ซึ่งรุ่นใหม่นี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามผมมาดูกันเลยครับทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับผมก็จะมีนี่นะฮะตัวเคสสำหรับพกพาตัวหูฟังนะครับ ซึ่งจะเป็นการเปิดปิดแบบรูดซิปแบบนี้นะฮะซึ่งเมื่อเปิดออกมานะครับก็จะพบกับตัวหูฟังนะฮะที่ผมได้นำมาแขวนไว้ตรงนี้ไว้แล้วนะฮะ มีสายชาร์จนะแบบ USB-C สาย AUX นะครับสำหรับการใช้งานตัวหูฟังเนี่ยในรูปแบบสายนะครับเป็นแบบ 3.5 มิลลิเมตร to 2.5 มิลลิเมตรซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะนั่นคือตัวเคสเขาเนี่ยดูมีความพรีเมียมแข็งแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับและภายในของเคสเนี่ยยังมีรูปตัวอย่างการวางหูฟังที่ถูกต้องมาให้อีกด้วยครับ มาดูที่ดีไซน์กันนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยถือว่าดูสวยงามดูพรีเมียมจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่มั่นคงแข็งแรงนะครับโดยที่ดูสังเกตกันตรงนี้นะฮะ บริเวณที่ก้านหูฟังเขาเนี่ยจะมีวัสดุโลหะเนี่ยใส่มาให้ด้วยนะครับเพื่อทำให้เราสามารถยืดนะปรับระดับได้อย่างมั่นใจนะไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดความเสียหายกับตัวหูฟังนั่นเองครับและที่บริเวณจุดสัมผัสนะไม่ว่าจะเป็นด้านบนที่คาดศีรษะนะรวมถึงหนังที่อยู่บริเวณครอบๆใบหูของเราเนี่ยสัมผัสแล้วนุ่มละมุนมากเลยครับผมสามารถสวมใส่ได้อย่างเบาสบายเลยนะฮะและที่บริเวณจุดนี้เนี่ยยังมีสัญลักษณ์บอกข้างซ้ายและข้างขวานะเป็น L และ R อย่างชัดเจนนะครับและถ้าเกิดเราสังเกตภายในดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าในตัวลำโพงของเขานะหรือว่า driver เนี่ยจะทำองศานะเอียงเส้นเล็กน้อยเพื่อยิงเสียงให้เข้าสู่ตรงใบหูของเรานั่นเองครับสำหรับปุ่มควบคุมและช่องเชื่อมต่อต่างๆของหูฟังนะจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับผม อยู่ที่บริเวณตรงนี้นะฮะก็จะมีปุ่มนะสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มควบคุมตัวหูฟังนะครับเช่น Play Pause หรือว่ารับสายวางสายนะครับมีปุ่มสำหรับการปรับเปลี่ยนโหมดระหว่าง Quiet Mode กับ Aware Mode นะครับที่จะกล่าวถึงอีกทีในภายหลังนะครับแล้วก็จะมีช่องนะเชื่อมต่อแบบสาย 2.5 มิลลิเมตรนะครับช่องชาร์จแบต USB Type C นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับเปิดปิดตัวหูฟังอยู่ที่บริเวณตรงนี้นั่นเองครับและสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับก็จะมีสีให้เลือก2สีนะนั่นคือสีดำ Black หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วจะมีอีกหนึ่งสีให้เราเลือกด้วยนั่นก็คือนี่ครับสีขาว White Smoke นะผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงหรือสาวๆหลายๆคนเนี่ยน่าชื่นชอบสีนี้กันนะครับนั่นก็สามารถเลือกสีนะใช้งานได้ตามความชอบของตัวเองเลยครับ สำหรับสเปคของ Bose QuietComfort 45 ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.1 ที่ตามสเปคเนี่ยบอกว่าสามารถใช้งานได้ไกลสูงสุดถึง 9 เมตรเลยทีเดียว รองรับการส่งสัญญาณเสียงในรูปแบบ SBC กับ AAC รองรับการเชื่อมต่อได้พร้อมกันทั้งหมด 2 อุปกรณ์นะครับ สามารถเปิดเพลงหรือเปิดเสียงต่างๆ สลับกันได้เลย แบตเตอรี่นะครับ เมื่อชาร์จเต็มเนี่ยสามารถใช้งานได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมง และเมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับ จะมีฟีเจอร์ Fast Charge ที่ทำให้สามารถชาร์จหูฟังเพียง 15 นาทีเนี่ยก็สามารถใช้หูฟังได้นานถึง 3 ชั่วโมงเลยครับตัวหูฟังนะครับรองรับการใช้งานร่วมกับ Bose Music App นะครับที่มีให้ดาวน์โหลดทั้งใน iOS และ Android ที่เราสามารถใช้แอปนี้นะครับเพื่อปรับตั้งค่าตัวหูฟัง เช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แบบละเอียดนะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์รวมถึงมีสอนวิธีการใช้งานที่ดูแล้วเข้าใจง่ายอีกด้วยครับ และตัวหูฟังนะครับยังมีโหมดการใช้งานให้เลือกทั้งหมด 2 รูปแบบ ได้แก่ Quiet Mode นะครับหรือโหมดตัดเสียงรบกวนภายนอก และ Aware Mode นะครับที่จะเป็นการใช้ไมโครโฟนของตัวหูฟัง รับเสียงภายนอกเข้ามานะครับให้เราสามารถได้ยินบรรยากาศรอบข้าง ไปพร้อมๆกับการฟังเพลงได้ด้วยนั่นเองครับ ทีนี้มาลองทดสอบการใช้งานตัวหูฟังกันนะครับผมจะลองเอามาสวมใส่ดูนะครับ เมื่อใส่เข้ามาแล้วก็รู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างเบาสบายนะฮะแล้วบริเวณ ear cup เนี่ยก็คือจะครอบทับใบหูอย่างเดียวไม่มีการกดทับใบหูแต่อย่างใดนะครับให้ความรู้สึกนุ่มสบายจริงๆฮะ แนวเสียงของเขานะครับให้เสียงร้องที่มีความชัดเจนกำลังดี ฟังสบายนะเสียงกลางเสียงแหลมมีความนุ่มนวลมีรายละเอียดของเสียงที่ดีนะครับเสียงเบสเนี่ยมีความคมชัด ให้มวลเสียงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับลงลึกได้พอสมควร สามารถนำไปฟังเพลงได้ทุกแนวเลยครับไม่ว่าจะเป็นป๊อปร็อกฮิปฮอปแดนซ์นะครับโดยเฉพาะเพลงแนวสบายๆนะอย่างเพลงที่เป็นดนตรีบรรเลงกับเพลงที่เน้นเสียงร้องนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถให้เสียงออกมาที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติอย่างมากเลยครับฟังแล้วเนี่ยต้องถูกใจกันอย่างแน่นอน และสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งของหูฟังตัวนี้เนี่ยคือเขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Active EQ นะครับที่ตัวหูฟังเนี่ยจะทำการปรับจูนย่านเสียงต่างๆ ให้มีความชัดเจนในทุกระดับความดังที่เราฟังนะครับไม่ว่าจะเปิดดังระดับปกติ เปิดดังมากหรือว่าเปิดเบาๆนะครับตัวหูฟังเนี่ยก็ยังให้รายละเอียดเสียงต่างๆ ได้อย่างชัดเจนเท่ากันตลอดเวลาครับ ในส่วนของการดูหนังและเล่นเกมนะครับเรื่องเสียงของหูฟังตัวนี้เนี่ยเนื่องจากตัวหูฟังนะครับมีแนวเสียงที่ค่อนข้างไปทางนุ่มนวลฟังสบายเสียงที่ได้นะครับเช่นในส่วนของเสียงพูดเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความคมชัดจัดจ้านมากนักนะครับจะออกนวลๆนุ่มๆไปบ้าง แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับให้สเกลเสียงที่ใหญ่มีเบสที่กระหึ่มนะครับสามารถดูหนังเล่นเกมได้อย่างสนุกสนานจริงครับแถมเรื่องของการรับส่งสัญญาณเนี่ยยังหายห่วงได้เลยครับสามารถส่งสัญญาณกับมือถือและอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยได้อย่างราบรื่นไม่มีอาการ delay อีกด้วย และจากที่ผมทำการทดสอบนะครับต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 โหมดเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยครับโหมดแรกนะครับอย่าง Quiet Mode หรือโหมดตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับทำให้เราสามารถได้ยินรายละเอียดเสียงเล็กๆต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเช่นพวกเสียงเครื่องดนตรีเบาๆนะครับเสียงลมหายใจของนักร้องรวมถึงยังทำให้เราได้ยินเสียงเบสที่ลงลึกมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยครับเนื่องจากไม่มีเสียงรอบข้างมารบกวนเสียงเพลงของเรานั่นเองรวมถึงนะจากที่ได้ทำการทดสอบจริงนะครับจากการใช้งานนอกบ้านที่มีเสียงรบกวนเยอะๆเช่นในร้านอาหารเดินริมถนนฟีเจอร์ Noise Cancelling ที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีในระดับที่น่าพอใจเลยครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับ อย่าง Aware Mode เนี่ยก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกันทำให้เรานะสามารถรับฟังเพลงนะไปพร้อมๆกับได้ยินเสียงภายนอก ซึ่งการใช้งานเนี่ยทำออกมาได้ถือว่าใกล้เคียงกับตอนที่เราไม่ได้ใส่หูฟังอยู่เลยครับ โดยจากที่ผมได้ทำการทดสอบนะ เช่นตอนใช้งานอยู่ในออฟฟิศเนี่ยแล้วทำการเปิดโหมดนี้ไว้นะครับ เวลาที่เพื่อนร่วมงานมาเรียกเราเนี่ยเราก็สามารถโต้ตอบเขาได้อย่างทันทีเลยครับทำให้การทำงานไม่สะดุดนั่นเอง หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นที่เวลาเราใส่หูฟังเดินอยู่ริมถนนเนี่ยและเราต้องการที่จะข้ามถนนใช่ไหมครับ เราก็สามารถเปิดโหมดนี้เพื่อใช้งานให้เราได้ยินเสียงรถต่างๆ เข้ามาในหูของเรา เพื่อความปลอดภัยในการเดินข้ามถนนนั่นเองครับ สำหรับการคุยโทรศัพท์นะครับไมโครโฟนของ Bose QuietComfort 45 เนี่ยก็สามารถรับฟังเสียงพูดของเราส่งไปถึงปลายทางได้อย่างชัดเจนครับ อาจจะมีเสียงเบาบางบ้างเล็กน้อยนะครับ เวลาที่เราอยู่ในที่ที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างมาก แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับ สามารถใช้พูดคุยโทรศัพท์ได้อย่างไม่มีปัญหาเลย ราคาของ Bose QuietComfort 45 อยู่ที่ 11,900 บาท หากใครอยากติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆเพิ่มเติมจาก Bose ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Line @Official @boseth กันได้เลยครับ และนี่ก็คือรีวิว Bose QuietComfort 45 หูฟัง Headphone ระดับพรีเมียมที่สวมใส่นุ่มสบาย มีคุณภาพเสียงที่ดี แถมยังมาพร้อมฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนภายนอก Noise Cancelling อีกด้วย ใครที่กำลังมองหาหูฟังนะไว้สำหรับฟังเพลงดูหนังเนี่ย ต้องชอบหูฟังตัวนี้กันอย่างแน่นอนครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND ของเรากันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ